สวัสดีครับเกวันสวัสดีครับสวัสดีครับช่วงบ่ายๆเนาะครับเนาะครับก็มาทักทายกับเกวันครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
เอฟ ซี ที่อ่าอยากฟังอ่าอยากรู้ว่าเกวันเพิ่นฝันได้แต่ตัวใดแน่ครับเดี๋ยวอ่าที่ทักทายข้างช่องยิ้มมาเนาะครับเนาะว่าเกวันเพิ่นฝันได้เลขตัวใด
ค่ะ ปากกาได้ไหมตรงนี้
ครับเดี๋ยวมาฟังจากเกวันเด้อครับเด้อครับเพราะว่าเกวันเพิ่นก็ได้มาจากบ้านแล้วเพราะว่าเพิ่นก็มาช่วงประมาณบ่ายๆนี่แหละครับ ครับทางช่องว่าจะติดตามให้มือนี้ได้มาติดตามช็อตเด็ดๆกับเกวันให้แล้วครับอ่าสวัสดีครับเกวันสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีเอฟซีทุกคนนะคะเนาะ
สวัสดีครับ ครับผม
ฝันนั่นฝันสองมือเลยยิ้ม
สองมือเลยป่ะครับโอ้ย
แม่น ฝันเห็นพ่อ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้
พ่อที่เราเสียไปแล้วล่ะค่ะ
ครับที่เพิ่นล่วงลับไปแล้วนะครับเนาะ
แม่นอันฝันเห็นเรายามใดนี่บ่บ่มาทะเบียนส่วนมากสิมาทะเบียนรถเนาะสิเอกเนาะ
ค่ะ
โอ
ก็ลองล้อง
แม่นครับมาทะเบียน
ครับผม
มาลอง add มาอีกค่ะ
รถประจำ
แม่น
ก็เบอร์เก่านี่แหละค่ะพี่
สิมาทะเบียนทะเบียนรถพ่อ
โอเคค่ะ
โอ
ทะเบียน
้
อันนี้ทะเบียนเดี๋ยวสิเขียนว่าสิเขียนให้เนาะค่ะเนาะ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
ทะเบียนรถ
เป็นตะเปาบ่เจวันมื้อนี้
เอาลูกเอา
มื้อนี้บ่ไปตะเปาค่ะ
อืม
คิดว่าเกวันฝันนี่คิดว่าจะเป็นอ่าเลขรายวันหรือว่าเป็นเลขอ่ารายเดือนครับหรือว่าวันที่หนึ่งสิงหาคมนี่ครับผม
วันที่หนึ่งวันที่หนึ่งอั่นสิงหาบ่ยิ้ม
ครับสิงหาครับ
แม่นเนาะสิงหา
ครับหนึ่งสิงสิงหาครับผม
ส่วนมากคันฝันเห็นพ่อนี่ก็ตีไปเลขใหญ่ไปยิ้ม
เลขนี้เนาะครับเนาะเลขหวยรัฐบาลครับผมครับผม
แม่นเลขรัฐบาลเฮานี่ล่ะ
น่า
ของวันที่หนึ่งสิงหา
ครับ
โอ้ให้ใส่
ฝันเห็นพ่อค่ะวันฝันฝันเห็นพ่อฝันแต่ว่าพ่อบ่เว้านำดอกค่ะ
ใส่ได้ของยา
โอ
ในฝันคือเราก็เฮ็ดงานเราไปแล้วค่ะ
้ ครับเฮ็ด
แต่ว่ารู้สึกว่าเห็นได้ยินเสียงสองสองคืนแล้วเนาะ
ครับผมฝันเฮ็ดเห็นเฮ็ดงานปกติเห็น
ค่ะวันแล้ววันฝันว่าวันเขาไปอาบน้ำอยู่บ้านหลังหลังของแม่น่ะค่ะ
ครับผม ครับผม
ฝันสองคืนแล้วว่าได้ไป้อาบน้ำอยู่หั่นล่ะ
โอ โอ้บ้านเลขที่คุณเงินแม่เพิ่นตัวใดล่ะครับเจวัน
แม่นค่ะ หนึ่งเจ็ดสองไอ้ยิ้มนี่
โอ้หนึ่งเจ็ดสอง
นี่บ้านเลขที่นี่ไอ้ยิ้ม
โอ
หนึ่ง้เจ็ดสอง
ครับผม อ
ทะเบียนืรถพ่อนี่คันเก่านี่เจ็ดเก้าศูนย์สองสิมากมาเด้เห็นฝันเห็นพ่อยามใดนี่
ม ครับผม โอ้อันนี้เป็นทะเบียนบ้านเนาะครับเนาะหนึ่งเจ็ดสอง
ค่ะ
ครับเป็นทะเบียนบ้านคุณแม่ของเกวันเพิ่นนะครับเด้อครับอยู่บ้านหนองแหลมครับผมอันนี้เป็นทะเบียนรถคันเก่าของคุณพ่อเพิ่นใช้ตะกี้
แม่นค่ะ
ครับแต่เพิ่นยังมีชีวิตอยู่
แม่นฝันเห็นเรา
ครับ
เจ็ดเก้าศูนย์สอง
ต้อง
อ้าว
แม่นฝันเห็นเรานี่สิมักมา
เป็นตัวฮิตได้เลยครับเจ็ดเก้าศูนย์สองเนี่ยคือมันเกือบมาตรงกับอันทะเบียนคันนั้นได้ที่นี่
อายุเราแม่นแม่นครบตอนเราเสียนี่ห้าสิบสามแต่ว่าถ้าแม่นครบปีก็หนึ่งพฤษภาคมหันจะครบห้าสิบแปดปี
ครับ โอ้ครับผม โอ้ถ้าเป็นฝันว่างวดมื้อนึงน่ะสุดยอดเลยเนาะเกวันเนาะ
แม่นค่ะพ่อก็ว่าเขาฝันงวดต้องหันน่ะหันมานี่มันสิ้นำคักๆอยู่ห้าสามนี่
โอ ยครับ เงินล้านแตกอีกแล้วครับเพราะว่าคันเจวันฝันเห็นคุณพ่อนี่ทื่นหนักอยู่แล้วครับสลากกินแบ่งรัฐบาล
ฝันว่าได้ได้จับฮอดอันเห็บหมานี่มันดีบ่ยิ้ม้
โอ ฝันว่าได้จับเห็ดหมา
ไต่เต็มอยู่แหม
อ้าวพี่น้อง เอฟ ซี ครับผู้เฒ่าผู้แก่ฟังซอยกันเด้อครับเด้อ
มีแต่เลือดแม่ยิ้ม
โอ้มีแต่เลือดอ้าวฝันเห็นได้เลือดมันสิบ่เข้าทายบ่ครับ
แม่น แตกเต็มมืออยู่แหม
อ่าสิบ่ได้เงินล้านอยู่บ่
วันนี้มันเลยไปล้างออก
โอ้ไปล่างออกห้วยเลขสิบ่อยู่ล่างบ่เกวันเออ
อันแล้วมื้อนั้นก็ฝันคือกันฝันว่าอั่นอันไปเล่นน้ำ
ครับผม ครับ
เล่นน้ำแล้วบัดนี้โอ๊ยไอ้ยิ้มท้องเสียบัดนี้
อืมครับครับ
ถ่ายแม่ยิ้มมันเต็มทรงอยู่แหมเต็มผ้าถุงแหม
ครับผม
แต่ว่าขึ้นมาติดนำตัวเหม็นเหม็นไอ้ยิ้ม
โอ้
เลยไปอาบน้ำล้างออก
ครับ
ล้างตนล้างตัวออกบัดนี้อาบน้ำมาแล้วเสกจังมาคุ้มกอดคุ้มหอมอยู่เดะ
ไม่ใช่
เลขก็ได้ห
แม่น
้วยบ่แม่นสิได้เงินบ่เกวันฝันว่าเออ
นั่งอยู่ บัดนี้โอ้คนหลายปานใดก็บ่อายเนาะเลยว่าจั่งซี้ล่ะ
อืม
เมื่อคืนนี่ก็
ใช่ใช่
เมื่อคืนนี่ก็ฝันฝันว่าอั่นคือจั่งไปงานศพนี่ล่ะยิ้ม
ครับผม
ไปงานศพอีกหมู่บ้านหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ขี่กลับขี่รถกลับบ้านมามาอาบน้ำเอกว่าสิพาไปเที่ยวว่าซั้นอาบน้ำแต่งตัวท่าเด้อว่าซั้น
ครับผม
เพิ่นก็ขี่รถไปดังแรงอยู่ว่าซั้นอยู่แต่บ่แม่นขี่หยังแต่ว่าทะเบียนรถคันนั้นจำได้ว่า
ฟังว่าเดียวกัน
แต่ว่าเดี๋ยวเอกคันนั้นเจ็ดเก้าศูนย์เจ็ดเก้าศูนย์บ่ฮึทะเบียนหยังเอกเอก
เจ็ดเจ็ด
คันดังๆนั่นแหมทะเบียนอิหยังเกาะ
อันสามสี่หกสี่
<laughs>
<laughs> สามสี่หกสี่บ่
ครับผม อันนี้ไอไอไออันนี้เจ็ดเก้าศูนย์สองนะครับเนาะเจ็ดเก้าศูนย์สองครับผม
แต่ถืออยู่วัดมือหกสี่
เป็นพ่อสอว่าเป็นทะเบียนรถคันเก่าของคุณพ่อเนาะครับเนาะ
แม่นส่วนมากคันฝันเกี่ยวพ่อนี่ไอ้ยิ้ม
เนี่ย
ครับ
พอออกศูนย์สองกับเก้าศูนย์
โอ
กับเจ็ดเก้าเจ็ดสอ้งเนี่ยวนกันอยู่นี่ล่ะคันเจ็ดสองสิเข้ากันหมดเลยได้ยิ้ม
ครับ
ทั้งบ้านเลขที่หนึ่งเจ็ดสอง
ถึงว่าแม่เก
พศพพศพนี่สองห้าศูนย์เจ็ดไอ้ยิ้ม
ครับ ถึงว่าแม่เกวันบอกว่าไปซื้อรถงวดนี่เก้าศูนย์
อยากเข้ามา
อ่าเก้าศูนย์เจ็ดเก้าไปซื้อไว้รถแม่นบ่เกวัน
เก้าเจ็ดศูนย์
เออเก้าเจ็ดศูนย์
กับห้าห้าเก้าศูนย์
กับห้าเก้าศูนย์
ก็บ่แน่เด้ห้าเก้าเก้าห้าเพราะว่า
ครับ
มันฝันเห็นพ่อยามใดนี่บ่ถูกหาเพราะว่ามีวันวันที่ถูกเลขนี่สิมีห้าเก้าห้าเจ็ดแล้วก็เก้าศูนย์เนาะ
ไม่หนาบ่ตรง
ครับ
ไอ้ยิ้มแล้วก็เจ็ดสอง
ครับ
สิมีเลขสี่คู่ที่วันถือคันฝันเห็นพ่อมันสิมักถูกเลขตัวนี้เก้าศูนย์เจ็ดเก้าแล้วก็ห้าเก้าไอ้ยิ้ม
แต่นี่
ครับผม
แล้วก็
เจ็ดเก้า
เจ็ดสองแม่นบ่เขาบอกเลย
กรุณาใส่
ครับ
เจ็ดสองเพิ่มอีกตัวหนึงก็
เจ็ดเก้า
ใส่หนาเพื่อไปสิ
คือเจ็ดศูนย์นะคะไอ้ยิ้ม
ห้าเก้า
อืม
เจ็ดศูนย์
ใส่หนาเพื่อนไป
ค่ะ
ครับผม
ก็เจ็ดสอง
เจ็ดสอง
ค่ะนี่ล่ะสิมักมา
ไปใส่หน้า
ครับ
ไปใส่ไปใส่หน้า
อ้าวพี่น้อง
งวดนั้นออกสามตัวเก้าศูนย์สอง
ครับงวดน่ะ
แม่น
โอ้ ที่ฝันเห็นคุณพ่อเพิ่น
แม่นค่ะ
ใส่หน้าไป
ออกทะเบียนรถเลยเก้า
ความสวย
ออก
ศูนย์สองสามตัวเลย
ครับ โอ
เห็นบ่ที่มันถืองวดนั้นศูนย์สองอันนั้น
้ ครับ อันนี้ฝันสองมือซ้อน
แม่นค่ะ
ฝันแบบเดียวเลยบ่เกวัน
แม่นค่ะ ฝันนั่นว่าแต่ไป
เดี๋ยวนะต้องใส่แบบให้มันโยกๆนะ
แล้วก็ นี่ล่ะ
ตั้งขาเป็น
เห็นขี้ หยังเสียเยี่ยม
ครับผม
เห็นขี้ก็สิบ่ดีอยู่บ่เยี่ยม
โอ้ยเห็นขี่ดีแล้วครับ
<laughs> เต็มตัวอยู่แหม
อืม โอ้ ครับ
นั่นล่ะ
เต็มตัวเลย
แม่น เต็มอยู่ โอ๊ย กินก็ขนาดในฝันก็ยังเหม็นแหม
มันจะบอกเราจะใส่หนา
ครับผม
ตื่นขึ้นมา ยัง ว่ามันเหม็น
เออ
ก็เลยไปล้างออก ล้างตนล้างตัวออก
แสดงว่าสิบ่ได้รางวัลใหญ่บ่งวดสิมานี่เกวัน ครับ ฝันว่าขี่เต็มตนเต็มตัวเลยบ่ครับ
ย้านคนเห็นค่ะ ย่างเข้าเรือนบ้านเลขที่นี่ล่ะ
ลองใส่ไปหลัง
บ้านเลขที่
โอ้บ้านเลขที่คุณแม่นี่ก็คือ ครับหนึ่งเจ็ดสอง
แม่นค่ะ
ครับหนึ่งเจ็ดสองเกวันเลยมา
เอาไปหนา ใส่
จัดเลยครับเจ็ดสองนี่ครับ
อย่าลืมเด้อค่ะว่าวันที่สามสิบเอ็ดนี่ปู่บอกว่าให้ไปรำถวายพญานาคเจ็ดเศียรสององค์
โอ
อย่าลืมไปยิ้ม
้ วันที่สามสิบเอ็ดนี่เนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
โดน
ให้ไปรำถวายพญานาคเจ็ดเศียรสององค์
ไป
แล้วต้องใส่เน็ตของไวไฟ
อืม อยู่วัดปูเททองนี่บ่ครับ
แม่นค่ะ
บ่ได้
ครับ อ่า ฟังดีๆ เอฟ ซี ครับ ที่อยากฟัง
ต้องใส่หนา
ก็ก็ถามมาทางช่องยิ้มอ่าทางช่องยิ้มหลายท่านเนาะครับเนาะว่าเกวันเพิ่นฝันตัวใดว่างใดเนาะอ่าไอ้ยิ้มว่าซั่นว่ามื้อนี้ช่วงบ่ายๆครับยิ้มก็มาติดตามกับเกวันให้แล้วครับก็ฟังดีๆ
ค่ะ ค่ะ
พิจารณาคักๆตีความฝันเกวันให้ซอยกัน ครับเกวันเพิ่นฝันว่าฝันเห็นว่าคุณพ่อเพิ่นที่เพิ่นล่วงลับไปแล้วครับอืมแต่แต่เก่าแต่ก่อนเพิ่นฝันมาจังซี่ตัวเลขสิมาแบบนี้มันบ่เกวัน
ค่ะ แม่น คันฝันเห็นพ่อนี่แสดงว่าเลขงวดนี้นี่มันถูก
โอ
มันสิ้ถูกทั้งบนทั้งล่างเลยเยี่ยม
วันถึก เออ
คันว่าฝันเห็นพ่อว่านี่เลขเข้าแล้ว
ผมบ่ได้ไปธนาคาร
โอ
เลขที่เลขที่ซื้อไว้แม่นซื้อไว้
้
ต้องซื้อเฮ็ดเอา
ก็ถูกแล้ว
ครับผม
ให้มันได้
แล้วบ่ต้องไปซื้อตัวอื่นเลย
โอ
ซื้อตั้วที่ซื้อไว้แล้วนั่นล่ะ
โอ้คันฝันทรงนี้
แม่นค่ะ
ตัวเลขที่ซื้อไว้สิถูกแล้ว
แม่น
อ้าวพี่น้อง
ทางมันแจ้ง
แต่ว่าปู่บอกว่า
อันนั้นถ้า
มันขอปู่เนาะปู่ว่า
ครับ
เอ้า อีนางก้อยอย่าฟ้าวเอาเลยแม่ อั่น เลขเบอร์น่ะ แต่ว่าเห็นลอตเตอรี่ย่างกายน่ะ
ได้แล้ว ครับผม
หั้นมีสิบเจ็ดน่ะ ให้หยิบจักเก้าสิบตอนแรกปู่ว่า
ครับอ่าอ่าอ่าปู่เว้าคลิปตอนวังเที่ยงเที่ยงเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ บัดนี้ปู่เลยเว้าใหม่ ว่าวันที่หนึ่งอะน่ะ หัน หันเห็นสิบเจ็ดน่ะ ให้ไปหยิบเอาจักสิบเก้าเด้อว่าซั้นเด้ปู่ว่า
โอ้ วันที่หนึ่ง
บัดนี้ มันได้เขียนเก้าหนึ่งเจ็ดเอามารวมกั้น
โอ ครับผม
แต่ว่าที่มักอะมันมัก
ไม่
อืม
เก้าศูนย์เจ็ด
เก้าศูนย์เจ็ด
ครับ
แม่นค่ะ มันมักเก้าศูนย์เจ็ด
มาแรงอย่าลืมจัดเด้อพี่น้อง
โอ้
แต่ว่าแนวทางมื้อแลงเสี่ยเอก
ครับผม
เห็นบ่อยู่ในทะเบียนรถพ่อบ่
ครับ
อืม
เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ด
เออแนวทางมื้อแลงบ่ครับ
ครับใน
แม่นค่ะ
โอ
ห้างมาแรง
แล้วก็
้
ไปต่างประเทศนำกัน
อายุแม่บายศรีไอ้เยี่ยมเท่าใด
ครับ เก้าเจ็ดอื
เก้าเจ็ดคือกันเอา
ม
อืม
เสียแปลกบ่เอา
เปลี่ยนครับ
แต่ว่าบัดนี้ปู่ว่าหอปู่เนาะ
ครับ
ให้วันที่เนี่ยวันที่ยี่สิบคือมื้อนี้
ครับผม
ซอยหอปู่เนี่ยก็คือมันเขียนไว้ซอยหอปู่คือเก้าเก้าแปดเนาะ
ครับ
ก็นี่ล่ะค่ะ มีมื้อแลงนี่ก็ไปรุ่นก็มีท้ายเงินน้อยเยี่ยม
ครับ
กับรถคันขาว รถคันขาวก็หนึ่งหกแปดสี่แล้วก็รถไอ้ยิ้มนี่สี่หนึ่งศูนย์หก
ครับ
แต่ว่ามอเตอร์ไซค์ปู่บอกว่าให้ขี่มอเตอร์ไซค์นำกันเด้
ครับ
ครับ
ให้ซ้อนกันไป
ให้ซ้อนกันไป
อืม
ให้ไอ้ยิ้มคนขับบ่แม่แตงโม
ครับ
อืม
นั่งกอดเอวเด้
ครับ
<laughs>
เอวเป็นหยัง
เกวันตีตัวใดครับ
เอวเป็นหยังไอ้ยิ้ม
เราเป็นหยังครับ
กอดเอวไหม
อืม
ได้ตีปืน
เสียก
<laughs>
ไม่ผัวเมียก็สี่หาแล้วเนาะเสียก
อันนี้
หาสี่สี่หาบ่ครับ
เลขพี่น้องที่ผม
อ
แม่นื
ม
กอดแอวกันนี่ล่ะกอดกันลูกบุ่มก็สิ
ครับผม อืม
ศูนย์หกศูนย์เก้าตัว
โอ
ครับ
้
<laughs> ก็อย่าลืมได้ยิ้มว่าเลขร้อยยิ้มสี่หนึ่งศูนย์หก
ครับผม ครับผม
อันนี้สี่อันนี้หกศูนย์บ่แต่ว่าของปูหนึ่งหกสี่อยู่นำกันได้ยิ้ม
ครับผม ครับผม
เท่ากับซื้อหนึ่งหนึ่งนี่แล้วน้อยยิ้มละ
ครับ
หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าเรียนได้หมดมือแล้วค่ะเรียนได้จนฮอดแรงก็คือแม่ครู่ก็บ่ได้ขึ้นอีกแล้วเนาะก็
ครับ ครับผม
ก็คือหายรอบนี้
ครับก็คือ
ค่ะแม่พ่อปู่เพิ่นก็เมื่อยแล้วแม่ครูเพิ่นก็เมื่อยแล้วพักผ่อนบัดนี้ค่ะ
ครับ แม่ครูเพิ่นก็พักผ่อนครับ
ค่ะเพราะว่ามื้ออื่นก็วันพระวันพระบ่รับแขกเด้อค่ะ
ครับ หน้า
ค่ะผู้ใดสิมาก็
ก็คือว่าหน้าฝนร่างกายก็บ่ค่อยแข็งแรงปานใดครับ
แม่นค่ะ
ใส่รถ
ผม
ผู้ใดอากาศมันก็ร้อนพร้อมค่ะขึ้นดูก็บ่ดี
ครับครับผม ครับ
ค่ะ
เกวันเลยมาเว้าความฝันสู่ฟังแล้วก็มาสรุปตัวเลขที่ปู่ให้มื้อนี้ให้ฟังว่า
ค่ะ ค่ะนี่
อ่า ตอนแลงๆครับ
แม่นค่ะ
แม่นรอบดึกรอบหยังก็อย่าครับก็เอาตัวนี้ไปเล่นโลดอ่า
แม่น
ที่ไปที่มานี่แม่นติ๊บที่เกวันให้นางถุงผ้าบ่ครับนี่
แม่นค่ะ
ครับผม
ไอ้ยิ้มมันหน้ารถนี่ตรงกับเลขรถน้าช้างสี่ตัวเลยเด้
โอ้สี่สองหกสองนี่บ่ครับอ้าว
แม่น
พี่น้อง
ก็ตรงกับรถอัน
ครับ บักตอมอบ
บักเสียเอกบักมาไล่ความเนาะ
โอ้ตรงกับบักมาไล่พร้อม
แม่นครับผม
แม่น
อ
หกสี่สอง
ืม ครับผม
หกสองสี่หนึ่ง
ครับ
แต่อันนี้หกสองสี่สองไอ้เสก
ครับผม
เป็นสี่สองหกสอง
ไป ไป อันต่างประเทศก็มีเจ็ดเก้า
ครับ
นี่
หกสี่
แม่น
แล้วก็สี่สองหกสองนะครับ
หกศูนย์
ครับกับสองแปด
โอ้อะไรนะครับ
หกศูนย์นะครับ
โอ้ขันห้ามีดอกไม้เอ่อห้าคู่ครับสิบดอก
นี่เสียเอกเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็เทียนเทียน
เสียเอกที่เอา เหรียญมือนี้ป่ะ
เทียนสิบดอกครับ
โอเค
สิบเล่มครับผม
เดี๋ยวมันสิหาให้
ไม่ได้จุดครับ
เสียเอกเอาให้เพื่อนเหรียญมือนี่เหรียญได้หมดมือ
ครับครับมาวางไว้แต่จานกับดอกไม้นะครับ ไม่มีครับไม่ไม่ครับแล้วก็ครับผมครับผมสวัสดีครับ
แคปหน้าจอไปแล้วพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมอันนี้นะครับเนาะไปต่างประเทศต้องกันเชเอกได้เกือบแสนแล้วครับมื้อนี้
ปาดมาเป็นแต่สะออนแท้ครับ เจวันยิ้มปุ้ยยิ้มปุ้ยอยู่
ไป ไปกับแม่ครูเมื่อเช้านี่เตะได้เต็มๆเลยครับ
ครับ
เพิ่นได้
ครับ
ออกเลขรถเจ้าเช้านี่
ทิปจาก เพิ่นได้ทิปจากเมีย
ครับ โอ
เพิ่นก็เลย
้
เพิ่นก็เลยได้โชคได้บัดนี้ได้เงินได้เงินหมานแล้วเด้ได้เงินหมานไปแล้ว
เจวันมีโชค งวดนี้เจวันมีโชคมีหมานเลยให้ติปเสียเอก
ค่ะ
โอ้ให้หลายปานใดเสียเอ็นเจวัน
ให้ห้าหมื่น
ห้าหลักป๊าดสวดสวดครับป๊าดอ้าวสวดสวดครับอ่าดีใจนะครับเนาะ
ให้ห้าหมื่นค่ะ ค่ะ แล้วก็
ครับ
ก็ให้ทุกคนนั่นเนาะค่ะเนาะได้ใช้นำกันค่ะ
ครับผมครับผม
ครับก็ไป
ครับ
ใหม่งวดสิมา
รุ่น
ครับผม
ต่างประเทศมาแรงนะ
เอาใหม่ค่ะ
เอาไหมครับเอาไหม
ครับ
ค่ะ ปู่ก็สิให้ใหม่
ครับ
มาเล่นในเบิดมือนะครับ
ผู้ใดคันใดได้ก็อย่าฟ้าวท้อ
แม่นค่ะ
ครับผม
ได้ซุคนเนาะค่ะเนาะเอฟ
ครับผม
ซี ในกลุ่มเพิ่นก็ ก็มีเล่นเกมเล่นหยังกันก็มีรางวัลให้เดะเยี่ยม
ครับผม
ค่ะ
เออ
มื้อใดมันโชคหลายจั่งซี้นะ
โอ้
ซื้อกินหมดมื้อนี่ล่ะ มันก็ถอนออกเก็บไว้จั่งซี้นะเก็บเข้าบัญชีไว้แล้วก็ยามมื้อแลงมาก็เอามาแบ่งปัน
อืม ครับผม
เอฟ ซี เพิ่นนั่นล่ะค่ะให้มีโชคนำกัน
ครับคัน คัน เอฟ ซี ท่านใดเนาะครับเนาะเบิ่งคลิปปู่ดีๆติดตามตัวเลขของปู่แล้วก็เกวันกับเสี่ยเอกนี่สิบ่อึดอยู่อึดกินเด้ครับ
ค่ะ แม่นค่ะได้ได้กินนำกัน
ครับสิพอได้ซื้อมีซื้ออยู่ซื้อกินไปต่อมื้อไปเรื่อยๆ
โอ๊ย มื้อหนึ่งได้จักสี่ห้าร้อยก็พอได้แล้วเยี่ยมเนาะ
ครับก็เออก็ถือว่าเฮ็ดงานเนาะครับเนาะครับการงานมันก็อึดนี่ครับ
แม่นบ่ค่ะ แม่นค่ะ ค่ะ คันปู่เว้าตัวใดเราก็จิ้มไปนำแหน่ทันแหน่บ่ทันแหน่เราก็ <laughs> นั่นล่ะค่ะ
ครับผม ครับครับ ก็เตรียมเขาเขาเขาเว็บไว้นะครับก่อนปู่เว้าตัวใดกินไปโลดอาเกวันเพิ่นก็เฮ็ดจังซั่นแหละครับเสี่ยเอกค่อยทันเวลา
ค่ะเข้าเข้าหน้าจอไว้เนาะค่ะเนาะ
ครับ
ว่าปู่สิมักตัวใด ผู้ใดว่าตัวใดจั่งซี้นะ
ครับ
เราฝันได้ตัวใดจั่งซี้บ่แน่เดะ
ครับ
คันเราฝันได้ คันแลงมาหั้นออกตรงหมู่นั้นเดะ
ครับผม
เดี๋ยวบัดนี้ลางเทื่อเหลียวไปเห็นอิหยังก็แม่นเดะล่ะยิ้ม
ครับผม
เหลียวเห็นกล้วยก็เป็นเลขเดะล่ะนี่ เหลียวเห็นใบไม้ปลิวอยู่ก็เป็น้เลขเดะล่ะ <chuckles>
โอ ส่วนมากนี่เกวันเหลียวเห็นหยังเป็นเลขเบิดเด้ครับเดี๋ยวนี้ครับแล้วก็แม่นพร้อมลางเทื่อลอยปากออกมาออกพร้อมนะเป็นซั่นนะครับ
ค่ะ
ครับเพราะว่าหาลางเทื่อปู่ก็ให้เส้นมาทางนี้เพราะว่าให้ผู้นี้มาสื่อสาร
ค่ะ ค่ะ
ครับบางเทื่อปู่ก็บอกตรงๆบ่ได้เนาะเกวันเนาะ
ค่ะ
ครับผมก็ให้ทางเกวันหรือว่านางกองกอยมาสื่อสารแทน
สิแม่นงวดว่างหั้นปู่ก็อยากให้เว้าค่ะ
ครับ
เว้าดู๋ดู๋ ห้าศูนย์ เว้าจนเมื่อยก็บ่มีผู้ใดฟัง
โอ้ครับผมมีแต่ผู้บ่อยากได้ <laughs> มีแต่ผู้มักหกศูนย์เจ็ดศูนย์หกหนึ่งเก้าศูนย์หลาย
อยู่ เว้าให้ยิ้ม ไอ้ยิ้ม
<laughs> ครับผม
นกน่ะมันเป็นหนึ่งเดะยิ้ม ตายมันเป็นศูนย์เดะยิ้ม หน้าน่ะห้าเดะยิ้ม ก็บ่เอานำเนาะ
<laughs> ครับผม
ห้าศูนย์เอานำแหน่ยิ้ม ห้าศูนย์อยู่นั่นล่ะ ไอ้ยิ้ม
<laughs> ได้ยินเจวันอยู่ว่าเออศูนย์ห้าเจ็ดเจ็ดห้าศูนย์สินะเป็นวันทุกทีครับ
ปู่ยังบอกว่ารถยิ้มน่ะ
เออ
ให้เอาไปล้างออก
ครับผม
ล้างออก ล้างออก ล้างออกนะยิ้ม
ครับ
มันเลยออกอีหลี ศูนย์ห้าเนาะ ลดแต้มหนึ่ง
โอ้ครับฟังดีๆผู้เพิ่นตี
นั่นล่ะ คือจั่งเลขรถปู่สิเจ็ดหนึ่ง
ครับผม
ปู่บอกว่าให้ขึ้นแม่นบ่ขึ้นท้ายรถ
ครับ
ขึ้นท้ายรถ เพราะว่าท้าย ขึ้นเดะ ขึ้นท้ายรถ
ครับ
ขึ้นท้ายเจ็ด เจ็ดหนึ่งเป็นเจ็ดสองแต่ว่างวดนี้อย่าลืมค่ะ
โอ้ ครับผม
ปู่บอกว่าให้เอาบักเบนซ์ ให้เอาบักเบนซ์ไปเจิม
เอาบักเบ้นไปเจิม
เจิมวันที่เท่าใดยิ้ม
วันที่สี่เท่าใดแตงโม
วันที่สิบแปด
เออสิบแปด
อย่าลืมนะคะว่า เจิมบักเบนซ์วันที่สิบแปด แล้ว
เออ
แล้วปู่บอกว่าอะไรยิ้มเอาขันห้าขึ้นทางหน้า
ครับ ขันหาขึ้นทั้งหน้าอาเกวันไขปริศนาขอในคำหาขึ้นทั้งหานานี่ครับ
ขันหาเนี่ยปู่บอกว่าให้เอาขันหาขึ้นทั้งหน้าบักเบ้น
ครับ
บักเบ้นนี่ศูนย์สองแปดสี่
ครับ
ศูนย์สองแปดสี่
อ่า
ขึ้นขึ้นทั้งหน้านี่ก็คือหาอยู่หน้าแล้วเนาะ
ครับ
ขึ้นจากศูนย์เป็นหนึ่ง
ครับผม
แล้วปู่บอกว่าให้ใส่ไข่สิบเก้าบาท
โอ้ อ่าอ่า
นั่นก็เป็นห้าหนึ่งเก้า
เป็นหาหนึ่งเก้า
ตัดเหรียญค่ะยิ้ม
อ่าหาหนึ่ง
อย่าลืมว่าเสาสิบหาต้นยังไม่ทันได้ออกที่ค่ะยิ้ม
ครับเสาสิบห้าต้นเขาได้ออกนะครับเนาะ
แมนห้าหนึ่งเก้าอันนี้ของงวดวันที่หนึ่ง
ครับ
ไอ้เยี่ยมให้แนวทางงวดที่หนึ่ง
ที่หนึ่งเนาะครับเนาะ
แล้ววันนี้ตรงกันแน่ยิ้มตรงกันแน่น่ะ
ครับผม
<laughs> เลขวันมักก็คือเลขที่วันที่ถือมาตัวใดนี่ได้โชคได้หมานน้ำหาเก้านี่ว้ายเนาะเอกเนาะมีทุกอย่างเลยย้อนหาเก้านี่นะไอ้ยิ้ม
อ่า ครับ มีทุกอย่างได้รถขั้นบักเสียไล่ๆนี่ก็หาเก้า
แมน
ครับผม
ขั้นขั้นเก่าที่ว่านั่นจะหาเก้า
ครับผม
ค่ะนั่นล่ะ
ขั้นเก่าก็ได้ย้อนหาเก้าโอ้
แมนค่ะ
ครับผม
ซื้อซื้อคันนี้มาทะเบียนสองสองหาเก้าก็เลยออกหาเก้า
ครับ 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 ก็
ได้เงินแสนเทื่อแรกได้ยิ้ม
ครับ ก็ได้ขี่ดินขี่ดอนหยังก็ได้ย้อนหาเก้าครับ
แมนค่ะ
ก็หลายได้หลายสิ่งหลายอย่าง
ตะกี้ฝันนี่ฝันแม่นแม่นขอปู่ได้โลดแต่ว่าช่วงนี้มันลางเทื่อก็เมื่อยค่ะบ่ได้ขอ
ครับ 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 มันก็งานหลายเนาะครับเนาะ เอฟ ซี เพิ่นก็ครับ
ค่ะแต่สิบ่ค่อยได้ฝันในตัวเลขเดี๋ยวนี้
ครับผม
มีแต่สิฝันได้ปัญหาเอามาตีเอา
ได้ปัญหา อืม ตัวเลขก็ปู่ก็
ปู่ก็ให้มาแล้ว
ให้มาแล้ว ครับผม
เลขมันก็สิซื้อตัวเก่าที่ปู่ปล่อยมา
โอ
งวดที่แล้วผู้เฮาเฮาเสียใจนำตัวใด
้ ครับ
งวดที่แล้ว
ครับ
เฮาซื้อตัวใดหลาย
โอ
สิบ้เจ็ดเฮาก็ซื้อหลายสิบเก้าเฮาก็ซื้อหลาย
ครับ ครับ
แล้วก็ศูนย์เก้าศูนย์หกไอ้ยิ้มเล่นโตเก่านี่ล่ะค่ะ
สิบหก ครับครับผม เรียนตัวเก่าแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ
ครับ
ว่าก็สิซื้อโตเก่าเสาสิบห้าต้น
ครับ ครับ
นั่นล่ะค่ะแล้วก็แปดสี่ก็เล่นคักแท้บักเบนต้องงวดต้องหัน
แปดสี่นี่ติครับ
แม่นค่ะ
โอ้ ครับนี่แหละ
ว่าก็สิฟังก่อนเนาะฟังปู่ก่อนเฮาก็เล่นมื้อนี้ก่อน
ครับ ครับ
เล่นมื้อนี้ลงทุนมื้อนี้ก่อนค่ะ
ครับ
จั่งใดมันก็สิมาสรุปให้คือเก่าค่ะ
ครับผม
ลางเทื่อ
ก็
มันเว้าไปแต่ว่ามันบ่ได้เขียนลงกระดาษเอฟ
ครับ
ซี เพิ่นก็ได้เดะ
ครับผม
ว่าวันเว้าออกมานี่แม่นมื้อวานนี่ก็ออกสามตัวได้ยิ้ม
เลขบัญชี
ครับผม
เว้าให้เสี่ยเอกฟังก็ออกสามตัวได้เสี่ยเอกบอกเสี่ยเอก
โอ้
ขี่รถคันใดมาซื้อคันนั้นมื้อนี้ขี่คันนี้มาสองสองห้าหก
อืม อืม นั่น
โอ
จากห้าเก้าเป็นห้าหกจ้ะบัดนี้
้ ครับ
เรียนเลยค่ะมื้อนี้สองห้าหกเสี่ยเอกสองสองห้าหกแม่น
มื้อนี้ สองสองห้าหกอา
เรียนได้ตอนนี้ค่ะตอนนี้เรียนได้เลยสองสองห้าหกนี่
ครับ ครับผม
ถ้าซื้อหาเก้าอย่าลืมซื้อหาหกก็ได้ล่ะ
ครับ
นั่นล่ะค่ะเขาก็เรียน
ได้บ่ล่ะ
สองหกก็ออกไปแล้วเนาะเสี่ยเอก
ครับผม
สองหกออกไปแล้วไอ้เยี่ยม
ครับผม สองหก ออกไปแล้ว
แม่น
เสี่ยเอกได้
อา
สองห้า
แต่เช้าได้มาขาวปูเด้
สองห้าก็ออกไปเลย
ครับได้หลายรอบแล้วครับ
ครับผม
นั่นสองห้าก็ออกไปแล้วเนาะ
ครับ
ก็วนวนวนเวียนเวียนอยู่ในนี่ล่ะเนาะเสี่ยเอกทะเบียนรถบักเสี่ยเอกปู่ว่า
แม่นครับ แม่นครับ
ก็คือหกสองสี่หนึ่งเสี่ยเอกก็ไปกับแม่ครูก็ได้อยู่หมดมื้อ
ครับผม
แม่นครับ โอ้ยหมานหลายแม่ครูก็ได้เกือบแสนครับ
บัดนี้แม่ครูบอกว่าซื้อเจ็ดสี่แหน่เด้อออกหกสี่เด้อเสี่ยเอก
อะไรนะครับ
อืม
ครับผมครับผม
<laughs> ลดแต้มหนึ่ง
อืม
นี่ล่ะค่ะลองเบิ่งค่ะมื้อนี้
ครับหมานตลอดเนี่ย
ก็เรา
ก็
ก็วี
บัดนี้วันฝันแล้วมาตรงกับบัดนี้เด้อเสี่ยเอก
ไอพีไอ้อะไร
อืม
ลาวไอ้พัฒนา
เลขท้ายเงินนั่นน่ะ
อืม
ครับก็สามัคคีนะครับ
แปดเก้าเจ็ดหมุนเหรียญน่ะเสี่ยเอก
ครับ
เก้าเจ็ดเก้าแปดที่ปู่บอกแต่มื้อวานนี่ล่ะ
ครับพัฒนา
หอปู่ปู่บอกให้เจ๊แตงโม
ก็ทั้งทั้งรายวันทั้งวันนะแม่
สามัคคีกันให้ขี่มอเตอร์ไซค์บ่ขี่มอเตอร์ไซค์ทะเบียนหกศูนย์
ครับผมครับผม
แต่ว่ารถใหญ่นี่สี่หนึ่งศูนย์หกแค่น้อยเดียว
ครับผมสี่หนึ่งศูนย์หกครับผม
แต่ว่ามอเตอร์ไซค์นี่หกศูนย์
หกศูนย์โกโล
โอ้เนาะ
ครับผม อืม
หกศูนย์
ครับ
นี่ล่ะค่ะเรียนไปเก้าศูนย์กลับหัวนำ
ครับ
บ่แม่นออกแล้วบ่นี่มันก็บ่ทันได้เบิ่ง
กับตัวหนึ่งที่เกวันตีให้ก็คือหาสี่สี่หาเห็นไหมครับ
เขียนให้แล้ว
แม่นค่ะ
ครับ
ผู้หญิงเด้
ครับ
ห้าผู้หญิงผู้หญิงก็เป็นสี่เนาะ
ครับผม
ผู้ชายเป็นห้าแหม่
อา ครับผม
นั่นล่ะห้าสี่ศูนย์ห้าหกเออห้าสี่ศูนย์ห้าสี่ศูนย์
หาสี่ศูนย์อ่า
เรียนจักหน่อยห้าสี่ศูนย์
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับก็ขอขอบคุณขอบคุณเกวันหลาย ๆ ครับ
ค่ะ
ที่ให้แนวทาง เอฟ ซี มื้อนี้
ครับผม
ค่ะ
ครับ เอฟ ซี ท่านที่ โอ้อยากฟังคำเบ้าคำจาหรือว่าความฝันของเกวันที่ทักทายมาทางช่องเนาะครับเนาะมื้อนี้ทางช่องก็ติดตามให้แล้วครับ
ค่ะ ค่ะ
มาติดตามคลิปเกวันที่เพิ่นฝันว่าเพิ่นอ่าฝันเห็นครับอ่าคุณพ่อเพิ่นผู้เพิ่นล่วงลับไปแล้วประมาณจักปีของเกวัน สามสี่ ปีบ่ครับ
ห้าปี
ห้าปีแล้วครับ
ห้าปีแล้วเพิ่น
ครับคันเพิ่นฝันจังซี่เลขคือสิออกตัวนี้
คันแม่นงวดต้องหันฝันนี่ได้เต็มๆค่ะเพราะว่าเพิ่นเสียตอนห้าสิบสาม
ครับผม คันมัน ครับผม
ตอนนี้เพิ่นอายุห้าสิบแปด
เพราะว่าเกวันคันเพิ่นฝันเห็นคุณพ่อเพิ่นนี่เพิ่นจัดหนักอยู่แล้ว
แม่นค่ะ
ครับ ครับคือว่าคุณพ่อมาให้โชคก็ว่าได้
แม่นค่ะ
ครับ ผมก็ขอขอบคุญขอบคุณเกวันหลายๆครับที่ให้แนวทางมื้อนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ